นี่เป็นแต่เพียงข่าวข่าวที่สะเทือนความรู้สึกของคนหลายคนที่บูชาความดีแล้วยังมีข่าวแพร่มาอีกคราวนี้มันเกี่ยวกับคนในหมู่บ้านของเสือเฒ่าเป็นข่าวว่าคนในหมู่บ้านของตนสี่คนหายไปแต่ไม่ได้หายไปอย่างชนิดไม่มีร่องรอยให้ตกใจแต่หายไปยังก่อเกิดข่าวที่เสือเฒ่าต้องร้อนเป็นไฟขึ้นมาเพราะข่าวนั้นมีว่าเจ้าคนสี่คนนั้นเอาเรือไปบ้านไร่แล้วที่บ้านไร่เป็นดงฝิ่นด่านแรกที่ซื้อขายกันอย่างออกหน้าออกตาเพราะมือเจ้าหน้าที่ไปไม่ถึงหรือถึงแม้จะไปถึงก็ไม่ทันการ มันไปเอาฝิ่นให้เจ้าคนบ้านตาผานี่เป็นรายงานของคนที่รักเสือเฒ่าเท่าพ่อของตน เขาจ่ายค่าจ้างให้อย่างงาม ถ้าเดินไปอย่างเก่งออกเช้ากลับได้ค่ำเสือเฒ่าว่าแต่ถ้าถ่อเรือไปมันตกเขาสี่วันเออคนบ้านเรามันจะเป็นคนละยำเสียแล้วมันไปทำงานที่ข้าเกลียดที่สุดเพื่อเงินเท่านั้นเองเหรอความเป็นไฟของเสือเฒ่าไม่ผิดปกติสำหรับคนที่รู้จักแกน้อยอย่างเมธและหมอฉายแต่เส้นอันหย่อนของแกทั่วสารพางกายของแกที่เคร่งเขม็งขึ้นนั้นเป็นลักษณะที่คนทุกคนที่รู้จักแกเป็นอย่างดีรู้ดีว่านั่นคือสิ่งที่ร้อนกว่าไฟ ฉันเห็นต้องกลับเป็นหนุ่มเสียแล้ว <laughs> แล้วแกก็หัวเราะน้ำเสียงสะท้านสั่นระรัว มันเป็นความจริงอย่างที่คนคลองสาลีเอามาบอกสำหรับคนศาลเจ้าที่รับจ้างเอ็ดซึ่งเป็นคนได้รับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ผาให้เป็นหัวหน้าคุมเงินไปแล้วมันเป็นความจริงอย่างที่คนคลองสาลีผู้นั้นเอามาบอกว่าคนที่มาจากกรุงเทพกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นน้องสาวของอีกคนหนึ่งในสองนั้นมีอาชีพสกปรกอยู่เบื้องหลังการมาของเขา เขาวางแผนการกว้านฝิ่นทั้งหมดที่มีในบ้านไร่และพยายามสกัดทางเดินของพ่อค้าของเถื่อนรายย่อยหรือรายอื่นๆที่จะไปซื้อสิ่งของเหล่านี้จากแดนกะเหรี่ยงหรือแดนมงรวมทั้งฝิ่นก้อนใหญ่เขาจะส่งไปจำหน่ายที่นครสวรรค์ส่วนปลีกย่อยที่จะดูดเลือดคนไทยเขาจะขายในดินแดนในดงทั่วไปนั่นหมายความถึงว่าคนในศาลเจ้าก็จะถูกอบรมและถูกจูงลงสู่นรกที่มีแต่ความฝันเพราะฤทธิ์เมา ดูสิท่านดู พ่อของเจ้าแพงคำรามยังดุร้าย ฉันเป็นพ่อบ้านนี้คนทุกคนเป็นลูกของคำปันเอาละลูกชายพ่อครั้งนี้เป็นต้องทำงานละ เมธและหมอฉายประสบความตื่นเต้นโดยแลเห็นลูกชายตอบคำของพ่อเพียงประกายตาอันแวววาวเหมือนตาเสือในที่มืด กฎหมายยังมีกฎหมายยังมีพ่อเฒ่า หมอฉายห้ามปรามเขารู้ดีว่าคนเหล่านี้ตัดสินกันด้วยอะไรมันต้องหมายถึงความตายอย่างเดียวเท่านั้นชื่อเสียงในสมัยหนึ่งของเสือได้รุ่งโรจน์ขึ้นเหนือความรุ่งโรจน์ทั้งหลายของบรรดาไอ้เสือว่าเป็นมือที่เอาชีวิตคนมามากแล้วสุจริตในงานที่แกกระทำเสมอ แล้วข่าวก็แพร่มาจากอีกปากของคนคลองสาลีคนเดียวกับที่เคยได้ส่งข่าวมาแล้ว เพื่อนไอ้เสือเจ้าเอ็ดน่ะแหกคุกจากกำแพงมาอยู่กับตาผาเมื่อสองวันนี้ก็ขึ้นปล้นบ้านตาทองที่สะเดาซ้ายเมื่อวานนี้เจ๊ขายของที่ลอยเรือถูกแทงตายไอ้คนนี้เขาว่ามันชื่อไอ้สัง อ่ะมันร้อนขึ้นทุกวันมันร้อนจริงๆคำปันคลางเบาๆกฎหมายจะทำยังไง ส่งคนไปอำเภอนี่เป็นความเห็นของหมอฉายไปรายงานตัวต่อเจ้าหน้าที่ขอให้เขาส่งคนมาปราบปรามฉันจะเขียนจดหมายให้เอง แล้วต่อมาความรุ่มร้อนก็ยิ่งทวีขึ้นไปอีกคนคลองสาลีที่รายงานข่าวไปให้ทราบนั้นถูกคนปากมากชาวคลองศาลเจ้าเอาความไปบอกตาผาสองวันหลังจากนั้นเจ้าคนเคราะห์ร้ายคนนั้นก็ถูกแทงตายไฟซึ่งอัดอยู่ในอกเสือเฒ่าก็ลุกโพลงยังดับไม่ได้แล้วสองพ่อลูกสะพายปืนแก๊ปคู่ชีพของตนลงเรือบ่ายหน้าไปยังเรือนตาผาทันทีอีกสิบนาทีต่อมาหมอชายและเมธก็ตามไปติดๆเวลานั้นเป็นเวลาเย็นค่อนมืดที่ไม่มีใครสนใจในพระอาทิตย์ว่าเมื่อตกไปแล้วท้องน้ำอันแต่ก่อนจะเป็นทุ่งปั่นป่วนเพราะลมแรงเหมือนทะเลบาแล้วก็เย็นวันนั้นอีกเหมือนกันที่เรือลำน้อยลอยอยู่กลางทุ่งเรือยาวในเรือน้อยนั้นมีชาวกรุงหน้าจิ้มลิ้มแต่ผู้เดียวที่เพลิดเพลินอยู่กับเบ็ดซึ่งติดปลาตัวแล้วตัวเล่าไม่หยุดหย่อนมีความสุขอย่างไม่น่าเชื่อว่าสาวน้อยจะสุขในดินแดนอันน่ากลัวเช่นนี้ได้พี่ชายของเธอทำเงินเงินซึ่งเป็นพระเจ้าของเธอและพี่ชายเธอเงินที่ยังความผาสุกของสิ่งแวดล้อมทั้งหลายให้แก่เธอและพี่ชายรวมทั้งเพื่อนพี่ชายเธอไม่สนใจในศีลและธรรมใดๆทั้งสิ้นสาวน้อยผู้นี้เจอแพงและพ่อเฒ่าซึ่งมีสีหน้าเหมือนผู้ประหารขณะจะเข้าทำการประหารเธอร้องทักด้วยอารมณ์สาวคะนอง ยักษ์หนุ่มกับพ่อเฒ่าจะไปไหนกันจ๊ะ พ่อเฒ่าหันมามองหน้าลูกชายแล้วมองหญิงสาวทำท่าเหมือนแกไม่ได้ยินเสียงไม่ว่ามนุษย์หรืออะไร หญิงสาวหัวเราะยกคันเบ็ดขึ้นพาดหัวเรือแล้วแจวพุ่งเข้ามากระนาบมือหนึ่งเกาะเรือซึ่งเจ้าหนุ่มจำต้องชะลอให้ช้าลงสายตาอันเป็นประกายจ้องจับที่แผ่นอกของเขาเจ้าหนุ่มยืนกอดท่อไว้ดวงหน้าเอาการเอางานเส้นผมที่ลงมาปลกหน้าทำให้รูปลักษณ์ของเขาราวกับนักรบในสมัยโบราณ ดวงตาหญิงสาวทำให้เขาก้มลงมองดูพื้นน้ำ เธอนี่เหมือนทาซานเธอคงไม่รู้เรื่องทาซานหรอกมั้ง หล่อนว่าช่างสง่าสวยสมก็เป็นผู้ชายเหลือเกินอย่างนี้ที่คนกรุงเทพเขาเรียกกันว่าชายรูปงามใช่ไหม <laughs> เสียงหัวเราะคิกคักเหมือนนกเสือเฒ่าหันมาทางลูกชายแล้วว่า แพงทอ คำเดียวเท่านั้นลูกชายก็ได้สติปักทอลงแล้วพุ่งหัวเรือปลาดออกไปอย่างรวดเร็วหน้าเขายังชาไปด้วยความตื่นตระหนกที่ถูกชมเอาซึ่งซึ่งหน้าอย่างนั้นหญิงสาวมองตามหลังแล้วส่งเสียงหัวเราะตามไป <laughs> เรือลำหน้าคล้อยไปหน่อยเดียวเมธและหมอชายก็พาเรือเขาออกจากหมู่ทิวไผ่ที่จมในน้ำเกือบครึ่งก่อ หญิงสาวและเมธได้เห็นกันเป็นครั้งแรกเมธสะกิดหมอชายเหมือนบอกความประหลาดใจว่าเขาเจอผู้หญิงชาวกรุงรูปสวยมาลอยอยู่ในทุ่งซึ่งส่วนมากล้อมด้วยดง เขาขยับหมวกให้เธอหน่อยหนึ่งดวงหน้าอันขาวงามและปากแดงระเรื่อนั้นทำเหมือนนกตื่นภัยและบัดเดี่ยวใจก็ยิ้มละไมออกมา หมอชายชะลอความเร็วเรือเมธถามไปอย่างคะนอง ท้องน้ำล้อมป่าที่นี่ให้ความสุขกับคุณดีเหรอครับคุณคิดว่ามันไม่มีความสุขเหรอคะแล้วคุณไม่ได้คิดกลัวบ้างดอกเหรอ เขาย้อนถามและชมความกล้าของเธออยู่ในใจ ที่นี่ถ้าน้ำมันไม่ท่วมเสือมักออกมาเดินเล่นเสมอนะครับ <laughs> เสียงหัวเราะใสๆเหมือนกับที่ได้กรอกลงในหูของเจ้าหนุ่มร่างยักษ์ที่เธอแสดงความชื่นชมมาแล้ว แต่เดี๋ยวนี้เสือมันคงไม่พายเรือเล่นเป็นแน่แล้วล่ะค่ะแต่งูเมื่อกี้ดิฉันก็เจอค่ะมันคงว่ายน้ำมาหาคุณเป็นแน่ทีเดียวอุ๊ยจริงอย่างคุณว่าทีเดียวมันว่ายน้ำเข้ามาแล้วคุณไม่ได้ร้องอย่างตกใจหรอครับร้องไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกค่ะเอาพายตีกลางหลังมันทีเดียวมันก็จมหายไปเท่านั้นเอง หมอชายยิ้มเมธขยับหมวกให้เธอนิดหนึ่งแล้วบอก ผมขอชมเชยในความกล้าของคุณทีเดียวครับธรรมดาดิฉันไม่กล้าหรอกค่ะแต่ธรรมดาอีกเหมือนกันที่มนุษย์เราอาจต้องกล้าเพราะความจำเป็นก็ได้เช่นนั้นไม่ใช่เหรอคะคุณผมเสียดายเหลือเกินต้องจากคุณไปแล้วเพราะมันกำลังมีอะไรดีภายใต้ท้องฟ้าเวลาเย็นเช่นนี้ผมอยู่บ้านศาลเจ้าเราคงได้พบกันกลางทุ่งอันงดงามเช่นนี้ครั้งหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วเรือเขาก็พุ่งออกจากที่นั้นหญิงสาวมองตามหลังแต่ไม่ได้หัวเราะประเดี๋ยวก็รำพึงออกมาดังพอได้ยินกับตัวเองว่า เขาหล่อน่ารักดีอยู่หรอกพูดเก่งด้วยแต่ก็ไม่สง่าหน้าเกรงขามเหมือนทาซานผู้ใส่หนังกำพร้าของเรา แล้วเรือน้อยลำนั้นก็แล่นไปตามลมบ่ายหน้ากลับไปยังที่พักของตนซึ่งเป็นแหล่งเกิดเรื่องไม่ดีภายใต้ท้องฟ้าในสายยันตามที่เมธบอกกับเธอ พอนายบ้านคลองสาลีแลเห็นร่างของเสือเฒ่าแห่งศาลเจ้าก็รู้ทันทีว่าความไม่ปกติได้คลานขึ้นมาเกาะอยู่หัวบันไดบ้านตนแล้วเจ้าเอ็ดไม่อยู่เจ้าสังที่แหกคุกจากกำแพงเพชรอยู่เรือนห่างออกไปเกือบสิบเซนอุ่นใจก็แต่ว่าชัดและเพื่อนของเขาชื่อสิทธิ์ยังนอนหลับอยู่บนผ้าใบจิตใจและสมองกลุ่นไปด้วยเหล้าที่ดื่มกันมาแต่เช้า ผู้ที่ตามหลังเสือคำปันก็คือตัวจริงของแกในสมัยเมื่อยังหนุ่มเจ้าแพงมีฤทธิ์เท่าพ่อข้อนี้นายผารู้ดีเหมือนกันสีหน้าของเสือเฒ่าบอกความรู้สึกอันแท้จริงของแกบอกให้นายผาเข้าใจว่าแกไม่ได้มาอย่างมิตรไม่ปรารถนาจะถามว่าใครสุขสบายดีไม่ต้องการทั้งสิ้นแกจะมาถามแต่เพียงว่าใครอยากจะให้เลือดในกายไหลออกมาเท่านั้นเอง ไปไหนมาพี่คำปัน นายผาถามเสียงสั่น มาหานายผาแกตอบสั้นแล้วนั่งลงปืนของแกพาดอยู่ที่ตักในเวลาเดียวกันซองหนังที่ข้างเอวของหนุ่มทั้งสองก็ถูกปลดกระดุมเขารู้จักเฒ่าคำปันเท่ากับคนในบ้านคลองสาลีรู้ว่าแกเป็นคนร้ายกาจเพียงไหนเขาเปรียบความร้ายกาจของแกเท่ากับงูจงอางเวลาหวงไข่นั่นเทียว ข้าอยากรู้นักไอ้คนคลองสาลีมันมีความผิดตรงไหนเฮ้อผามันมีความผิดแค่ไหนเจ้าถึงเก็บมันเสียใคร ไอ้ที่ตายไปเมื่อสองสามวันนี้นะใครจะไปรู้ใครไปเล่นงานมันเล่าพี่ไม่เกี่ยวข้องกับฉันนี่นามันเป็นคนเอาความไปบอกข้าว่าคนคลองสาลีปั่นป่วนกันอย่างไรมันบอกว่าที่นี่มีแต่ของเน่าทั้งนั้นที่นี่พ่อค้าของเถื่อนเยอะแยะ ถ้าอย่างนั้น ผู้เป็นเจ้าของนามว่าชัดทรงกายลุกขึ้นยืนให้เห็นส่วนสูงของเขาก่อนยกมือขึ้นลูบผมอันยุ่งเหยิงแล้วค้างมือไว้ตรงหน้าผาก ลุงก็รู้นะสิฉันทำอะไร เสือเฒ่าตอบอย่างมะนาวไม่มีน้ำ เรื่องรู้ล่ะรู้แน่ว่านายทำอะไรที่แรกนึกว่านายเป็นคนดีแต่ที่จริงนายไม่ได้เป็นคนดีแล้วยังปล่อยให้คนของฉันเป็นคนไม่ดีไปด้วย ถ้าคนของคุณลุงไม่ดีมันก็เป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวอะไรกับฉันและฉันเป็นคนไม่ดีมันก็เป็นเรื่องของฉันที่จะพบกับกฎหมายเองและเรื่องของฉันมันก็เป็นเรื่องของฉันเหมือนกันแกเริ่มลืมความแก่ในตัวแกเอง เรื่องของแกก็ว่าไปสิจะมาว่าฉันทำไมผู้เป็นเจ้าของนามว่าสิทธิ์เอ่ยขึ้นบ้าง ก่อนที่เรื่องราวจะรุนแรงหนักขึ้นหมอชายก็เดินนำหน้าเมธขึ้นมาสายตานายผาแสดงความหวาดหวั่นขึ้นมาทันทีพอรู้ว่าสองคนนั้นก็เป็นชาวกรุงเหมือนกันและเป็นชาวกรุงสุจริตที่อาจเป็นภัยแก่ตัวแกเอง พ่อค้าของเถื่อนทั้งสองมองตากันอย่างประหลาดใจแต่ไม่ได้แสดงความวิตกอันใดออกมาเลยก็พอที่จะเป็นความอุ่นใจของเจ้าของบ้านได้บ้างเหมือนกัน ข้ามาถามเจ้าดูชายชรานายบ้านศาลเจ้าพูดกับนายผา เจ้าเลี้ยงไอ้คนแหกคุกเอาไว้เป็นเครื่องมือของเจ้าเอาชีวิตคนที่เขาไม่ชอบเจ้าและคนร้ายนั้นก็เที่ยวปล้นใครต่อใครให้ได้รับความเดือดร้อนของคนสุจริตเจ้าเห็นดีอย่างไรกันปีกหางอีกทั้งเขี้ยวของเจ้าไม่แข็งจะคุ้มตัวเจ้าแล้วหรือเจ้าจึงขอใครต่อใครมาเป็นเจ้าที่นี่และคิดรู้คนอย่างคำปันและลูกชายมันจะกลัวบารมีคนทุจริต ฉันไม่ได้เป็นอย่างที่ว่าเลยนะพี่คำปันมันเป็นเพื่อนเจ้าเอ็ดและฉันก็เตือนมันแล้วอย่ามาก่อความเดือดร้อนให้กับใครที่นี่เจ้าเป็นนายบ้านแล้วมันเป็นคนหนีคุกมาเจ้าหน้าที่ต้องการตัวมันและเจ้ามันก็ผิดในฐานไม่ช่วยบ้านเมืองเขามันไม่ผิดเหรอนายบ้านของสาลีเอ้ย โดนเข้าไม้นี้นายผาก็อับจนและในขณะที่ยังสามารถหาคำตอบได้อยู่แต่เขายังไม่ทันจะตอบได้หมอชายกลับเสริมว่าที่พ่อเฒ่าพูดนะก็ถูกการที่เอาคนอย่างนั้นมาไว้ให้คิดว่าคนสุจริตอีกหลายคนได้รับความเดือดร้อนเพียงไหนหากใครรู้จะเดือดร้อนคนที่เป็นนายบ้านที่เลี้ยงคนร้ายเอาไว้นะครับ ชาวกรุงอีกสองคนที่ซ่อนความรู้สึกเขาอย่างเงียบๆเขารู้ดีเหมือนกันว่าการเจรจาครั้งนี้เขาพูดอะไรออกมาไม่ได้มันเป็นการเสียเปรียบทั้งสิ้น เมธเหลือบพิจารณาท่าทางคนทั้งสองยังซ่อนเร้นที่สุดมีบางครั้งที่สายตาชัดและเมธกระทบกันความไม่เป็นมิตรประกาศออกมาด้วยสายตาของทั้งสองฝ่ายกระทั่งจันทเปงออกมาอีกคนหนึ่งมองปราดเดียวนางก็รู้ว่าความไม่ดีงามกำลังอุบัติขึ้นภายใต้หลังคาบ้านนางแล้วคนรักนางกำปืนแน่นพ่อเขากำปืนแน่นและพ่อนางกำลังตกอยู่ในที่ล้อมในขณะเดียวกันกับที่สองคนที่มาพักอยู่บ้านของนางก็แตะมือของเขาอยู่ที่ซองปืน จอมใจของยักษ์ใหญ่ยกมือไหว้พ่อเขาแล้วพูดเสียงอ่อนหวาน มีเรื่องอะไรค่อยว่าค่อยกล่าวกันเถอะพ่อจ๋าอย่าเอะอะเลยฉันอดมานานแล้วหนูนับวันพ่อเจ้าจะเป็นมหาโจรขึ้นทุกวันกำลังจะตั้งข้อหาเป็นไอ้ผู้ร้ายเขาไม่รักลูกผู้หญิงของเขาเลยนะนางจัน เสือเฒ่าพูดเรียบๆไอ้อย่างนี้ถึงมันจะตายไปแล้วใครเขาก็ขุดเอามันขึ้นมาด่าฉันมาวันนี้มายังไม่เสียดายเลือดเลยทั้งพ่อทั้งลูกจะเอากันเมื่อไหร่ก็ได้แต่เมื่อใครไม่เอาเลือดฉันออกเขาก็หวังจะบอกว่าอย่าให้ฉันต้องแก่แล้วกลับกลายเป็นหนุ่มขึ้นมาอีกเลยจะค้าขายอะไรกันอย่างไรก็ช่างอย่ากระทบถึงคนที่ศาลเจ้าเลยเป็นอันขาดและไม่เชื่อกันเมื่อใดเป็นได้การเมื่อนั้นเหมือนกันครั้งต่อไปฉันจะไม่พูดและเมื่อใครจะทำให้คำปันพูดไม่ได้ก็แล้วไป นี่คือลายที่ชั่วชีวิตของคำปันไม่เคยยอมทิ้ง แกจากคนเหล่านั้นมาพร้อมชาวกรุงที่แกนิยมในความดีของเขาอย่างแท้จริงโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเวลาเดียวกันกับที่เรือของคำปันและเมธเคลื่อนที่เรือของสาวน้อยก็คลานเข้ามาจอดเมธขยับหมวกของเขาตามเคยแล้วว่า พรุ่งนี้ผมคงได้ลอยเรือตกปลาบ้างเราคงได้พบกันอีกนะครับ หญิงสาวซึ่งเขายังไม่รู้จักนามรู้แต่ความสวยยิ้มและก้าวขึ้นบันไดไป ไม่มีอะไรอีกแล้วที่เราต้องทำหากว่าเราได้รับการขัดขวางเช่นนี้ นี่เป็นคำพูดที่หญิงสาวได้ยินพี่ชายของตนพูดเมื่อย่างเข้าไปในกลุ่มคนทั้งสามที่หันหน้าเข้าปรึกษากันและไม่ทันจะรู้เรื่องอะไรเธอถามถึงเรื่องที่เธอกำลังมีความสนใจอยู่ในทันที เมื่อตะกี้ใครครับพี่สิทธิ์ดิฉันไม่ได้หมายถึงทาซานและพ่อเขาหรอกนะคะ ก็ทั้งนั้นแหละมันเป็นศัตรูเราพี่ชายตอบยังไม่พอใจน้ำเสียงเขาทำให้น้องสาวรู้ว่าไม่ควรถามอะไรต่อไปก็ทรุดกายลงนั่งฟังการสนทนาของพี่ชายต่อไป แล้วมันเป็นการขัดขวางจริงซะด้วยชัดว่าจะเห็นได้ว่าสิ่งใดที่มันไม่ต้องการแล้วเจ้าคนในบ้านมันเห็นความไม่ต้องการของมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยดูแต่เจ้าคนที่เราให้มันไปเอาฝิ่นที่บ้านไร่กับเจ้าเอสนั่นสิหากว่ามันต้องการเงินแต่กระนั้นมันก็กลัวแทบตายความจริงไม่มีใครรู้นอกจากไอ้คนปากบอนนั่นคนเดียวเท่านั้นเจ้าสี่คนนั่นกลัวเจ้าแก่ยิ่งกว่าพ่อมันซะอีก แต่แผ่นดินที่เราอยู่จะดีมากขึ้นทีเดียวหากเจ้าสองคนพ่อลูกนี่ไม่มีชีวิตแล้ว พี่ชายของสาวน้อยออกความเห็นบ้าง ฉันเองก็มองไม่เห็นว่าจะดีไปกว่าอย่างอื่นนอกจากขอยืมมือสังเล่นงานเสียเท่านั้นเป็นดีกว่าแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องราวอะไรซะด้วย โครงการของคนทั้งสองเป็นโครงการที่เขาเห็นว่างดงามยิ่งแล้วแต่ความรู้สึกของนายผาไม่ยอมเห็นพ้องด้วยเพราะความเป็นเพื่อนอย่างเก่าแก่แต่นายผานั้นนอกจากนั้นยังกลัวความสามารถของเจ้าสังจะไม่ทานฤทธิ์ของสองพ่อลูกได้อีกต่างหากและหากว่าเจ้าสังไปเสียท่าเข้าแล้วไฟไฟแน่ๆนายผารู้ว่าบ้านแกจะต้องกลายเป็นไฟคือความโกรธของเสือเฒ่าเผาผลาญเอาแหลกเป็นจุนมหาจุนไปเลยทีเดียว มันจะไม่เข้าท่านะนายนะนายผาท้วงไอ้สังยังอ่อนไปพลาดพลั้งอย่างไรแล้วก็วายวอดเลยทีเดียวนายสิทธิ์ยื่นหน้าเข้าไปถามอย่างเยาะเย้ย กลัวแล้วนายผา ต่อให้นายผามีความกลัวจนตัวสั่นเขาก็ไม่สามารถตอบได้ว่าเขากลัว กลัวอะไรกันนายมันก็คนเราก็คนใช่ว่ามันจะไปกินเหล็กไหลเมื่อไหร่ถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาเนี่ยรุ่งขึ้น หน้าที่ซึ่งเมธบอกว่าเขาจะมาพบหญิงสาวนั้นคนทั้งสองจันทเปงและเจ้าแพงได้มาพบกันก่อน เจ้าแพงซึ่งลอยเรืออยู่ใต้ต้นมะขามใหญ่ซึ่งใบกำลังโกลนลงมาตั้งแต่บ่ายได้พบจันทเปงซึ่งลอยเรือกลับมาจากชายป่ามีไก่ผูกท้ายมาสามตัวเจ้าหนุ่มกู่ร้องเรียกสาวบนเรือก็เข้ามาหาครั้นเมื่อเรือเทียบกันแล้วแพงประชดขึ้นก่อนว่าไก่นั่นน้องของพี่กำลังจะเอาไปบำเรอเจ้าหนุ่มจากกรุงเทพเหรอ สาวค้อนคมกระชดกระช้อยไปตามจริตพ่อหรอพี่แพงใช่ตัวเองไหมเรื่องอะไรเขาไม่ได้มาเป็นพ่อนี่อย่างน้อยเขาก็เป็นคนมาจากกรุงเขามีอะไรหลายอย่างที่น่ารักกว่าไอ้แพงที่มีแต่ใจและเพียงใจเดียวพี่แพงว่าฉันมีกี่ใจ ก่อนนี้รู้ว่ามีใจเดียวแต่เดี๋ยวนี้พี่ห่างจันทเปงไปหลายเวลาและอยากถามดูว่าใจของจันเวลานี้มีมากกว่าพระจันทร์หรือเปล่า เสียงหญิงสาวสถานเพราะสีหน้าคนรักดั้งเดิมสลดอกอันกว้างก็บอกว่าไม่เหมือนเก่าก่อนเสียแล้วตาโรยลึก พี่เป็นห่วงจันเหรอกลัวว่าใจจันจะมองมากกว่าพระจันทร์เหรอ นับวันเรามีแต่ห่างกันไปแพงทอดเสียงอ่อนโรยลง พ่อต่อพ่อก็เหมือนขมิ้นกับปูนเสียแล้วหนักอกข้อนี้ก็หนักหนาอยู่ ซึ่งเจ้าหนุ่มท่าทางเจ้าชู้นั้นอีกแล้วความจริงพี่ก็รู้มันเกาะแกะจันของพี่อยู่เป็นนิดไปไหนตอนไหนด้วยกันสองต่อสองมันไม่ได้เป็นความผิดของจันเลยหญิงสาวบอกแกมสารภาพไปในที พ่อคนเดียวเท่านั้นหรอกจ้ะพี่แพงที่เป็นเจ้าหน้าเจ้าตาอะไรทั้งหมดกลัวพี่จะเสียใจนั้นก็กลัวมากอยู่แล้วยังกลัวฤทธิ์โมโหพี่จะมาหักคอฉันเข้าอีกก็ยิ่งกลัวใหญ่แต่พ่อคนเดียวบงการให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ไม่รู้แกจะเอาใจเขาไปถึงไหนกัน แพงส่ายหน้า หักคอจันของพี่แล้วเชือดเลือดตัวเองซะยังดีกว่าจริงนะจันพี่แสนจะเป็นทุกข์พ่อแกบางทีก็ปลอบเอาเรื่องแม่มาเล่าให้ฟังใจก็ดีขึ้นบ้างแต่ของพันนี้มันไม่หนีไปจากใจได้หรอกพ่อแกปลอบพี่อย่างไรพี่แพงแกเอาเรื่องรักของแกกับแม่มาเล่าให้พี่ฟังแกว่าแกมีตัวของแกกับใจของแกและรักของแม่เท่านั้นคนอื่นหมื่นแสนพยายามชิงแม่ไปอย่างไรก็ไม่สำเร็จให้มันมีเงินเท่าไหร่ก็แล้วแต่ จันทเป่งเอื้อมมือไปแตะมือคนรักไว้ แม่ของพี่แพงรักพ่อพี่ปานใดจันของพี่แพงรักอย่างน้อยก็เท่านั้นเหมือนกันพี่แพงห่างจันไปนานเท่าไหร่ก็แล้วแต่ใจจันและรักของจันจะเป็นของพี่อยู่ตราบนั้นพ่อสิส่วนพ่อลูกก็ส่วนลูกฉันไม่ได้ค้าฝิ่นพ่อค้าฝิ่นพ่อกระทบกระเทือนกับพ่อและพี่มันก็ไม่ได้เป็นความผิดของฉันเลยฉันจะพยายามพูดกับพ่อให้เอง พูดมาได้ถึงเพียงเท่านี้สาวคองสาลีก็อดหวั่นไหวในอกเสียมิได้พ่อตัวสิกำลังร่วมใจกับคนเหล่าร้ายคิดประหารพ่อของคนรักของตนจะทำอย่างไรจะบอกหรือจะอมความเอาไว้แล้วความรักความรักอันบริสุทธิ์เจ้าคนร่างยักษ์ที่ให้กับตนนี้หากพ่อเฒ่าคำปันเสียชีวิตลงด้วยน้ำมือพ่อตนแล้วเจ้าหนุ่มนี่หรือจะมีใจเป็นของตนที่จะสะกดความบ้าดีเดือดเอาไว้ได้เป็นแน่แท้ยิ่งกว่าอันใดแล้วแพงหนุ่มหรือจะปล่อยให้ชีวิตพ่อตนรอดเงื้อมมือความพยาบาทไปได้และแม้นว่าเจ้าสังเอาชีวิตเจ้าแพงเสียอีกคนหนึ่งตามแผนการนั้นแล้วโอ้ดอกไม้ของคลองสาลีมิเหี่ยวแห้งโรยลาไปด้วยความระทมทุกข์หรอกหรือ คิดแล้วอกก็อดหวั่นไหวถึงน้ำคำชายคนใหม่ที่โลมตนอยู่ตลอดเวลามิได้ทุกครั้งที่ได้อยู่ใกล้ชิดสนิทกันเขาอ่อนหวานไพเราะอะไรอย่างนั้นทำไมตนจะเผลอไผลคล้ายคนไม่มีสติไปได้ทุกคราวที่เขาเจรจาคำหวานใบหน้าของจันทเปงนั้นไม่ทำให้เจ้าหนุ่มมีความเข้าใจในอะไรทั้งสิ้นแล้วปัญหาร้อยสี่พันอย่างมันผุดประดังกันขึ้นมาแล้วน้ำตาก็ไหลซึมเจ้าหนุ่มเร่งเร้า จันของพี่เป็นอะไรน่ะ จันทเปงน้อยยกมือขึ้นปิดหน้าน้ำตาที่ไหลซึมกลายเป็นสะอื้นให้หลั่งท่วมลงตามแก้มและเมื่อสะอื้นจนพูดอะไรไม่ออกมันหนักอกจริงแล้วเจ้าหนุ่มก็เห็นใจตนเป็นชายอกสามศอกยังทานทนไม่ไหวพ่อของจอมใจตนเป็นศัตรูกับพ่อตนศัตรูซึ่งนับตั้งแต่จะเปิดฉากประหัตประหารกันขึ้นเท่านั้นช้าหรือเร็วก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งความรักหรือจะทะลุปลุกโปร่งไปเหมือนกับที่ตนนอนฝันอีกสองแรงจะกินดองเลี้ยงแขกประกาศก้องให้ทั่วว่าจันทเปงดวงนี้เป็นเมียตนจริงหรือเหมือนฝัน ฉันอยากตายพี่แพงสาวพูดเสียงสะอื้นอยากตายไม่อยู่เป็นคนแล้วมันเป็นความผิดที่เราไม่ได้รู้เลยนะจันพ่อจันคนเดียวเท่านั้นที่ก่อเรื่องอะไรต่อมีอะไรให้ปั่นป่วนกันไปทั้งบ้านฉันเป็นลูกจะทำอย่างไรจะไปห้ามปรามพ่อหรือจะเชื่อก่อนนี้พ่อเขายังชั่วลำพังพ่อเจ้าคนเดียวพ่อพี่หรือพี่ก็พอพูดจากันได้บ้างและอีกอย่างหนึ่งพ่อก็ไม่เอาเรื่องอยู่แล้วเพราะว่าพ่อผาแกค้าขายของแกไปตามเรื่องตามราวไม่ลุกล้ำเข้ามาในเขตบ้านพี่แต่ครั้นเมื่อคนเหล่านั้นมาถึงที่นี่เรื่องมันเป็นอื่นไปเสร็จแล้วเพียงชั่วเจ้าสอนเอาความมาบอกก็ส่งคนไปสังหารชีวิตเสียพ่อแกก็ถือว่ามันตายไปเพราะมันเอาความมาบอกแกเจ้าก็รู้พ่อพี่เป็นคนอย่างไรเกิดมาไม่เคยไปลานใครก่อนใครมากระทบเป็นได้เรื่องทุกคราวไปพี่เองยังสงสัยเหมือนกันวันวานนี้แกใจเย็นนักหนาที่ไม่เอาเรื่องบางทีแกจะแก่และนึกอะไรต่อมีอะไรบ้างไม่เช่นนั้นละจันเอ้ยบ้านเจ้านองเลือดกันแล้วลงนองเลือดอย่างนั้นแพงหรือจะอยู่ได้ ประโยคท้ายนี้สาวน้อยหวั่นไปถึงแผนการของพ่ออีกในท้ายที่สุดปัญหาทุกข้อนางให้มันหลุดออกไปจากอกมองหน้าคนรักเดิมและสงสารท่วมอกก็บีบมือคนรักแล้วถาม จันจะบอกอะไรสักอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องน่ากลัวมากเทียวนะพี่แต่พี่สัญญาอะไรกับจันหน่อยได้ไหมพี่สัญญาได้ทุกอย่างเจ้าแพงตกปากเอาง่ายได้พี่ต้องสัญญาว่าอย่าให้พ่อของพี่หรือตัวของพี่ไปทำอะไรพ่อของจันแล้วจันจะบอกพี่และพ่อของพี่ก็จะไม่เป็นอะไร ม่านตาเจ้าแพงเบิกกว้างเกือบร้องออกมาด้วยความโกรธเพราะเดาความออกในทันทีนั้นมือน้อยที่บีบมือตนไว้ก็เตือนสติที่บอกเพราะจันรักพี่ใจของจันเป็นของพี่จึงทำไมไม่ทำให้ใจของพี่เป็นของจันบ้างแล้วเราไม่ต้องมีอะไรต่อกันเขาพยักหน้าใจของพี่เป็นของเจ้า เสียงอ่อนเสียงหวานของดอกไม้ของสารีเห็นผลถึงปานชนี มันไม่ได้เป็นความคิดพ่อของจันหรอกนะพี่แพงมันเป็นความคิดเจ้าสองคนนั่นแม่ผู้หญิงนั่นด้วยหรือเปล่าไม่เห็นเขาเอาเรื่องเอาราวอะไรมีแต่เขาบ่นว่าเขาอยากกลับปากน้ำโพเท่านั้นเองพี่เขาคิดอย่างไรเขาคิดจะฆ่าพี่และพ่อของพี่เสียเอามันซะก่อนเป็นไง อารมณ์สาวก็ร้อนไปด้วยความโกรธเอื้อมมือไปดึงผมเจ้าคนรักแล้วร้องรู้อย่างนี้ให้ตายซะดีกว่าบอกอะไรออกมาเงียบๆสิ เจ้าแพงชื่นใจในความโกรธเหมือนแมวป่าก็จับมือนั้นจูบสาวร้องเอาอะไรกันไม่ฟังเหรอฟังแต่โถห่างเจ้ามานานแล้วใครจะทนได้อย่าโกรธเลยพี่เพิ่งชื่นใจวันนี้เอง สาวปล่อยให้มือน้อยนั้นอยู่ในอกเจ้าหนุ่มเมื่อเห็นพอใจแล้วจึงว่าต่อเขาจะให้เจ้าสังไปยิงพี่และพ่อพี่หากว่าพ่อและพี่แพงยังมีชีวิตอยู่งานของเขามันมีแต่ความลำบากเขาจะเอาเมื่อไหร่กัน จันจะบอกแต่ยังไม่รู้เจ้าสังบอกว่าต้องรอเพื่อนมันก่อนเพราะเพื่อนมันมีปืนลูกซองมันไม่กล้ายิงด้วยปืนแก๊ปเพราะมันยิงได้ลูกเดียวมันกาสองศพเถอะนะจัน <laughs> เจ้าหนุ่มหัวเราะปากกว้างนั่นสิมันไม่โง่หรอกเพื่อนมันมาเมื่อไหร่จันจะส่งข่าวถึงพี่นะ ในเวลาเดียวกันเจ้าหนุ่มก็ลืมอารมณ์รักเสียครู่หนึ่งครุ่นคิดหาหนทางเล่นงานเจ้าสังเสียก่อนความนี้เป็นเรื่องลับที่เก็บอยู่ในอกตนคนเดียว แล้วจันก็สะกิดแพงเบาๆพี่ต้องช่วยพ่อและตัวเองนะเมื่อจันบอกแล้วอย่าไปโกรธพ่อจันอย่าไปทำอะไรแกนะพี่สัญญาพี่รับปากเป็นการดีไปอย่างหนึ่งคนเราคนหนึ่งคอยเฝ้าทรัพย์คนหนึ่งจะขโมยวันหนึ่งคนเฝ้าก็เสียท่าจนได้พี่และพ่อก็เหมือนกันจะอย่างไรก็ตามวันหนึ่งก็อาจเสียท่าได้เหมือนกันขอบใจเจ้านักที่เอาความนี้มาบอกพี่สัญญาจะไม่ให้พ่อเจ้าเดือดร้อนเลย ทั้งคู่ผละออกจากกันเมื่อแลเห็นเรือน้อยลำหนึ่งพุ่งมาแต่ไกลเจ้าหนุ่มยกมือขึ้นป้องมองแล้วก็ว่าผู้หญิงปากแดงคนนั้นอีกแล้วจันจันกลับแล้วนะแล้วเมื่อไหร่เราจะได้พบกันอีกจันไม่ได้ถูกขังนะพี่ไปบ้านนะคำเมื่อไหร่ก็เจอกันบ่อยๆแล้วกันฉันไปที่นั่นทุกวันนางสร้อยเขาไม่สบาย ว่าแล้วนางก็ยกพายจ้วงน้ำเรือนางละไปจากคนรักชั่วสิบลำเรือก็สวนกับเรือชาวกรุงซึ่งหัวเราะล่าทักทายแพงมาแต่ไกล ไปไหนมาคะกำลังมีสุขหรือทุกข์ครับพ่อทาซาน แพงหนุ่มมองตามหวานใจของเขาแล้วเหลียวมาจ้องหน้าแม่สาวชาวกรุงเขาไม่เข้าใจว่าหญิงสาวหมายความว่าอะไรในการเรียกตนด้วยภาษาที่ไม่เคยได้ยิน ในเวลาเดียวกันนั้นแม้เรือน้อยของจอมใจแพงหนุ่มจะเลื่อนลอยไปไกลแล้วแต่วิสัยแท้ของสาวทำให้อดชำเลืองมองแกมค้อนด้วยฤทธิ์หึงหวงไม่ได้และจะด้วยยานอันใดอันหนึ่งก็ตามสะกิดใจแพงหนุ่มให้ขยับพายจะออกเรือก็พอดีคนสวยชาวกรุงพุ่งหัวเรือเข้าเทียบมือของเธอละพายแล้วจับแคมเรือเขาไว้มองดวงหน้าซึ่งเธอไม่คิดว่าจะเจอในดงดอนเช่นนี้ เขาเป็นหวานใจพ่อหนุ่มเหรอจ๊ะประกายตาเธอวาววามมีทีเล่นทีจริงแพงมีกิริยาประหม่าเธอยิ้มกรอกเข้าไปในดวงตาเขาความวาววามของตาเธอทำให้แพงหนุ่มหลบและความขวยเขินดูเหมือนจะยั่วเย้าให้อารมณ์เธอคลื้นเครงยิ่งขึ้น